สวัสดีครับแฟนๆและก็เพื่อนๆเฟซนะครับวันนี้นะครับน้าตุลก็มีอารมณ์ดีที่อยากจะทำอาหารอร่อยๆให้เพื่อนๆได้ลองดูว่ามันอร่อยและเผื่อจะอยากไปรับประทานบ้างนะครับนี่ครับวันนี้ขอเสนอเมนูเกี๊ยวไส้กรอกดอกทานตะวันครับ รับรองเลยครับว่าเป็นเมนูที่อร่อยมากแล้วก็หาทานได้ยากมาก เพราะมันทำง่ายไงครับก็เลยไม่ค่อยมีใครทำเราทำเองครับทานแล้วชิมแล้วอร่อยแน่นอนแต่ก่อนที่จะทำอย่าลืมนะครับ ต้องอารมณ์ดีซะก่อนทำอาหารให้อร่อยต้องอารมณ์ดีครับ เอาละครับแล้วตุลจะแนะนำว่าวัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างไส้กรอก AFM จัมโบ้ทองอร่อยจังหนังกรอบ แผ่นเกี๊ยวสีเหลืองนวลน่ากินน้ำเปล่าสำหรับแตะแผ่นเกี๊ยวน้ำมันพืชชนิดที่เหมาะแก่การทอดเอาละครับก่อนที่เราจะมาทำกัน ต้องทำอะไรก่อนครับอย่าลืมทำอาหารให้อร่อยต้องอารมณ์ดีซะก่อนอย่างแรกต้องหั่นไส้กรอกเป็นท่อนซะก่อน จากนั้นหั่นไส้กรอกลงไป เป็นเรียงกันลงไป ครึ่งหนึ่ง อย่าให้ถึงกับขาดจากกันนะครับแล้วก็หันกลับมาอีกด้านหนึ่งลงไปอย่างนี้ ครึ่งหนึ่งเหมือนกันอย่างนี้ตึ๊บ ตึ๊บ นี่ แล้วก็อีกอันหนึ่ง แบบนี้ครับครึ่งหนึ่ง ตืด ตืด ตืดทำไม่เป็นก็ทำได้ครับเด็กๆก็ทำได้ นี่ง่ายๆสนุกดีซะด้วยลูกหลานมาช่วยกันทำ เราจะได้เป็นรูปเกสรดอกทานตะวันครับ จากนั้นหยิบแผ่นเกี๊ยวมานะฮะดูตามแนวยาวอย่างนี้แล้วก็ใช้น้ำทาเสร็จนะฮะเราก็พับครึ่ง พับครึ่งอย่างนี้ ตืบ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 อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัดด้านที่ไม่ได้ทาน้ำไว้ ทึบ ทึบนี่ครับ นี่อย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอานี่แหละครับไส้กรอก จัมโบ้ทองหนังกรอบนี่วางบนนี้ พัน อย่างนี้ครับโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมมากเห็นไหมฮะพอจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างของดอกทานตะวันหรือยังนี่ คือดอกทานตะวัน เสร็จแล้วครับทีนี้เราก็พร้อมที่จะนำไปทอดแล้วครับ จากนั้นตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เทน้ำมันลงไปนะครับนี่อย่างนี้ ตืดตืด นำเกี๊ยวที่เราห่อไว้แล้วลงไปทอดได้เลยครับ นี่ครับ แต่ต้องใช้ไฟอ่อนๆเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้แผ่นเกี๊ยวไหม้ เห็นไหมครับเป็นดอกทานตะวันแล้ว นี่ครับสำเร็จแล้วเกี๊ยวไส้กรอกดอกทานตะวันของน้าตุล จะทำอาหารรับประทานกันเล่นๆในครอบครัวหรือรับรองแขกผู้มาเยือนก็จะได้รับความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอนนะครับสาเหตุที่เราต้องใช้จัมโบ้ทองอร่อยจังหนังกรอบนี่เพราะว่ามีขนาดใหญ่และจะทำให้ดอกทานตะวันของเราน่ารับประทานครับที่สำคัญถ้ามีน้ำจิ้มด้วยก็ยิ่งอร่อยใหญ่จะทำเองหรือว่าจะไปซื้อเข้ามาก็ยังได้อย่าลืมนะครับ จะทำอาหารให้อร่อยต้องอารมณ์ดี
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์